ผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว
มีเพศสัมพันธ์ค่ะ
ทายคำที่มีพันอาจจะอยู่หน้าอยู่กลางหรืออยู่หลังได้หมดนะคะเ
จ้ะ
ค่ะ
ตรียมตัว วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
วันเข้าพรรษา
ได้จ้า
เฮ้ยแมนอยู่เด้เนาะเข้าพรรษา
ก็สิแม่นตัว
จ้า
ดี
กรรมการว่าได้เนี่ย
ได้หมดค่ะเข้าพรรษาออกพรรษา
พรรษา
วันเข้าพรรษา
โว้
สามจ้า
โอ
สามเลยจ้
้
หนึ่งสองสามตึง
า
เออ
ตึง
ต่อนะคะ
ค่ะ
เดือน
เดือน
ค่ะ
เออ คำว่าพันเดือนเพ็ญกับบ่แม่น เดือน
เดือนนี่แหม่
เดือน
อ่ะลองคิดดูค่ะง่าย
แม่นข่อยคือสมองบ่แล่นวะ
พันหยังล่ะเธอ
เดือนเอ่อ เดือนข่อยคือเห็นแต่เดือนเพ็ญวะ
โอ้กุมภาพันธ์
โอ้ย โอ้ยข่อยว่าเห็นแต่เดือนเพ็ญนำด้วยพร
ๆเดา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 โอ้
มาแล้วสีมาโอ่
สี
้
หนึ่งสองสามสี่อะตึงตึง
โอ้โห อะไรจะขาดหนาดนั้นคะ
ค่ะ
ต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในห้องน้ำเขาเรียกว่า
สุขภัณฑ์ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยหนัว ค่อยไปตั้งแต่เดือนเพ็ญอยู่พุ่น เฮ้ยเห็นบ่เดือนเพ็ญนำนวยพรตำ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 มามามาสีมาสีมาสี
เขาถามว่าเดือน
จอด
โอ้
เอา เอา
สองอยู่ค่ะได้อยู่
โอ้
ต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ธนบัตร
ธนบัตร
ค่ะ
ใบละพัน
ได้ค่ะ
ใบพันดิ
ก็แบงค์พันใบพันนั่นแหละค่ะธนบัตร
แบงค์พันค่ะ
โอ้
สี
ป้า
สีสีสี
ไปจังไหนวะ
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ตึงตึง
อีหยังวะ
ต่อนะคะ
ค่ะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อหมายถึงอะไร
กรรมพันธุ์
<laughs> ยังไม่ใช่ค่ะลักลักษณะนะคะ
ค่ะ
ลักษณะของผู้ชายคนนี้ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อ
ทั้งขาวทั้งหลอกกรรมพันธุ์
โอ้
โอ้
ลักษณะลักษณะ
พัน
ลักษณะ
ค่ะ
เป็นอย่างวะ
พันธุกรรมกับว่าแมน
บ่แมน
ไม่ใช่ค่ะ
พันอีหยังว่าเป็นพันอะไร
ลองคิดดูค่ะ
รูปพันธ์สันฐานบ่คะโอ้ย
ถูกต้องค่ะโอ
โอ้ย้ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ย บ่ได้ลองไปไรก็ได้ไม่ได้
มาจ้า
สี่
สีมาสี โอ้ยจวดให้แน่เดี๋ยวมาจวด
โอ้คลิปนี้คลิปนี้นี่
หัว
อืม
ยายแปรสิกินยากอยู่เด้อ
กินยากคักๆเดี๋ยวเบิ่งแล้ว
ต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บรรยาย
จดหมายบรรยายอักษร
ไม่ใช่ประพันธ์หรือหยังวะ
เฮ้บรรยาย
ค่ะ
เอ
บรรยาย่
อ
นักประพันธ์หรือหยัง
ลองคิดดูค่ะ
โอ้ อิหยังล่ะหือ
พัฒนาสิค่ะ
ถูกต้องค่
โอ้ย
โอ้
ะ
เนาะจดหมายบรรยายอักษรน่ะสิจะพาข่อย้ว่าไปทั่วบันไปฮอดพูดแล้วบันนี่เออมา
ย โอ ย สี่มาไหมสี่มาไหมสี่มาไหม
มามาสี สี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 เลียนสีสีเลียนสีเลียนสีเลียนสี
โอ้สีอีหลี ได้สี่ได้อยู่
หนึ่งสองสามสี่ทำ
โอ้ ต่อนะคะ
สี่
ค่ะ
ผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว
มีเพศสัมพันธ์ค่ะ
ยังไม่ใช่
ที่
<laughs> ฟังดีๆนะคะ ผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว เขาเรียกว่าอะไร
อัน โอ้ยเพศสัมพันธ์ข่อยบ่ลงเลยบัด
<laughs> ยายเลียน ยายเลียนมีเพศ
ที่
ผู้หญิง
สัมพันธ์ค่ะ
อ่า อ่า
แต่งงานแล้วเขาเอิ้นว่า
แต่งงานแล้วอย่าบอกว่ามีเพศสัมพันธ์มันบ่แม่น
บ่
เอ่อ อันพัน
พัน
พันหยังวะ
ผสมพันธุ์
ผูกพันค่ะ
ยังไม่ใช่ค่ะ
บ่แม่นสิผสมพันธุ์เดียว
อ่า จะป้าผสมพันธุ์เดี๋ยว
ผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว เขาเรียกว่าอะไรเรียกตัวเองว่าอะไร
ภรรยา
ถูกต้องค่ะ
ฮ่า ภรรยา พาผาพันพันพันมาพันพัน
โอ้ยมาหันคือว่าผสมพันธุ์อยู่
มันหัวก็คิดออกว่าเป็น
ว้ายสี่เลยค่ะยาย
โอ้ย
ภรรยา
เลี่ยน
หนัวสีอีกแล้ว
โอ้ยสี่อีกแล้วหนึ่งสองสามสี่ตึงตึงจ๋า
แม่มันนี่ เรียนแต่งงานแล้วคือเฝ้าผสมพันธุ์เถอะ
ยัน <laughs> ยันจะมาได้
ต่อนะคะ
ยันจะมาได้เลยนะ โอ้ยหนัว
ต่อไป ผู้ที่ชื่นชอบและชื่นชมสิ่งใดหรือผู้ใดอย่างแท้จริงเขาเรียก
แฟนพันธุ์แท้บอกคะ
ถูกต้องค่ะแฟนพันธุ์แท้
อ้าข่อยมางงจากแต่หมองผสมพันธุ์อยู่นี่ยังมาหาแล้วอยู่เดี๋ยวนี้ด้านแต่บ่ได้ผสมมามามาลูกมาลงสีให้หน่อยเลี่ยนสีเลี่ยนสีสีเลี่ยนสีสีสีไปแม่เลี่ยน
เดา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 
โอ้จอดนี่หลี
จอด
โอ้
สี่อืม
คักแถวะ
หนึ่งสองสามสี่ตั้ม
โอ
เออ้
ต่อนะคะ
อ่า
อันนี้เราจะพูดถึงเรื่องน้องหมานะคะคิดตามนะ
จ้า จ้า
แม่เป็นบางแก้ว พ่อเป็นโกลเด้น ลูกออกมาเป็นอะไร
ผสมโอ้
พันธุ์ผสมติหรือหยัง พันธุ์หยัง
ถูก
ว้า
ถูก
ฮะ
ถูกผสมพันธุ์พันธุ์ผสมถูกค่ะ
พันผสมค่ะ
ติ
ว้าว
ถือกอยู่ติ
อู้
เอาท่าแม่
โอ้ย
ว้ยเป็นพันธุ์ผสมเป็นผสมพันธุ์ตัว
โอ้มันเป็นพันผสมโอ้หนึ่ง
โอ้ ได้หนึ่งค่ะ
แม่งนี่มันสิลงแต่ผ้าข่อยผสมพันธุ์อย่างเดียวแหม่
ตึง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 
คำคมที่หมายถึงหนึ่งวันเราเจอหลายเหตุการณ์มากเลยค่ะ
หนึ่งวันทันเหตุการณ์ไหมคะโอ้ยนัว
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดาเดาดาตาเตาเดาเดาดาตาเตา
มามันสิได้ท่านน้องเรียนบ่นั่น สีไหมเล่นสีไหม
สี่หรือเปล่า
เอ้ย
สี่หรือเปล่
ทัน
สีมาสี
า
เอาให้ทันเอาให้ทัน
เล่นสี สี สี
โอ
โอ้สามก็
้
สาม
ยังดี
สามยังดีอยู่ค่ะ
สามก็ยังดี
หนึ่งสองสามตั้ม
อ่า
ต่อนะคะ
โอ้ค่ะ
จ้า
พี่เสกโลโซไม่อยากไปไหน
พันทิพย์ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ไม่อยากไปพันทิพย์ ไม่อยากไปพันทิพย์แน่เลยไม่อยากไปคนคน
บอกเลยนะนะ
โอ้เปิดร้าน
อยู่ที่
พันทิพย์
โอ้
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 ป๊า
ยหมุน
ย
ตอบได้เสย
ปัดโต
ว้ายหมดพอดี
แม่ มันนี่เบิดพอดี
ว้ายเบิดจ้อย
ยายเลี่ยนชนะค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ตึงตึงตึง
โอเ
เนี่ย
ตึงเบิดแล้ว
ค
แต่ไม่ไปพันทิพย์
ไม่อยากจะ มาอยากไปพันทิพย์
กรรมการ <laughs> กรรมการกับข้าตาเต้นน้ำมันอันดาร่า
แน่ เลย
เริ่มกำลังสิได้ฟิวเลย
มา ยายเลี่ยนสามลูกจ้ะ
อย่าเอามานะลูกหลอกกัน
เอาก้อนบัว เขาบอกว่าอย่ามาเอาก้อนบัว
ได้แล้ว
ได้แล้วลูกหลอก
เออลูกหนึ่ง
มา
เจ๊แปรสองนะคะ
อย่าจงห้าร้อยไว้ให้กรรมการนะ มาลุ้นกันเลยจ้ะ
ไปเลย
ใครได้สีเหลืองคะมาก่อนอยู่หน้า
แปมแปม
คุณนั่นแหละไปเอาก้อนค่ะ
ยายแปรค่ะ
สาธุสาธุสาธุมื้อนี้จังไดกะหมานแล้ววันแม่ขอหยิกจักเด้งแน่
ยี่สิบ
ฟาดเจ้ามาแล้วเรียน
สีส้มของใครคะ
ส้ม
เอาทำแม
สีส้ม
น้ำแน่
ส้มยายแปรค่ะจิ้มเลยค่ะตามลำดับ
่ คุณจิ้มเลยส้มส้มนะนะ
โอ้
โอ้
ได้แล้วค่ะ
ยเจ๊แต่ว่าหาร้อยเป็นของ
ยายเลี่ยน
ฉัน
กรรมการ
แดง
จะขอสีแดงค่ะ
เด้อ
โอ้ โอ้ยายเลี่ยน
ฮะ
เรียนเรียนเรียนหาใส่
ยายเลี่ยน
หายอีหลีว้า
เ
ยตึงตึงหายอีหลีตึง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 จ้ะ
รียนเรียนเรียนเรียน แต่งงานใหม่เขาหรือยังอะ
ไม่แต่งั้นเขากับผสมพันธุ์กันตัว